กรุงเทพมหานครต้องสั่นสะเทือน เมื่อรายงานเล็กๆ จากพลเมืองดีได้เปิดเผยความลับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของกิจกรรมโรงทานปันสุข แจกอาหารฟรีที่ควรจะนำมาซึ่งบุญกุศล แต่กลับซ่อนชิ้นส่วนเท้าของมนุษย์ที่ถูกต้มรวมไปกับแกงหม้อใหญ่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตกตะลึงเมื่อความจริงถูกเปิดเผย กลิ่นแปลกๆ ห้องครัวที่สะอาดเกินไป และท่าทีร้อนรนของอาสาสมัคร กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงเรื่องราวดำมืดที่สั่นคลอนไปทั้งเมือง เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังกิจกรรมการกุศลนี้ ทำไมชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ถึงเข้าไปอยู่ในหม้อแกงได้ นี่คือเรื่องราวฉบับเต็ม กรุงเทพ เมืองที่ไม่เคยหลับไหล เต็มไปด้วยความวุ่นวายของตลาดสด กลิ่นหอมของอาหารข้างทาง และกิจกรรมโรงทาน แจกอาหารฟรีที่มักจัดขึ้นตามมุมชุมชน ปกติแล้ววันนี้จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ เหล่าแม่บ้านที่กำลังจัดเตรียมข้าวกล่อง และอาสาสมัครที่ง่วนอยู่กับการแจกจ่ายอาหารให้กับใครก็ตามที่ต้องการ แต่ตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านฝั่งธนบุรี บรรยากาศกลับแตกต่างออกไป มีความเงียบสงบที่รู้สึกผิดปกติ ราวกับว่าอากาศกำลังกลั้นหายใจ ท่ามกลางความพลุกพล่านของกิจกรรมการกุศลนั้น ชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาที่สถานีตำรวจนครบาลในท้องที่ ใบหน้าของเขาซีดเผือด มือสั่นเทาเล็กน้อย แต่น้ำเสียงกลับหนักแน่น คุณตำรวจครับ อาหารจากโรงทาน เมื่อกี้นี้กลิ่นมันแปลกๆ ผมทำอาหารขายเนื้อสัตว์มาหลายสิบปี ผมรู้ดีว่ากลิ่นเนื้อวัว ไก่ หรือหมูมันเป็นยังไง แต่นี่มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ร้อยเวรที่เข้าเวรอ ที่เข้าเวรออยู่ตอนแรกคิดว่าลุงคนนี้คงแค่จมูกไวเกินไป เพราะอาหารแจกฟรีมักใช้วัตถุดิบเกรดรอง แต่แววตาของชายชราทำให้พวกเขาหยุดความคิดที่จะมองข้าม มันเป็นแววตาที่ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ แต่กำลังส่งคำเตือน ชายชรากล่าวต่อ ผมกินไปแค่นิดเดียว แต่กลิ่นมันทำให้ผมขนลุก ช่วยไปตรวจสอบครัวที่อาสาสมัครพวกนั้นทำอาหารเถอะครับ ผมกลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น คำพูดนั้นเหมือนกระแทกเข้ามากลางห้องทำงานเล็กๆของสถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่ต่างมองหน้ากัน พยายามประเมินว่านี่เป็นเพียงความเข้าใจผิด หรือสัญญาณเตือนของบางสิ่งที่ดำมืดกว่านั้น ในหัวของพวกเขาปรากฏภาพของกลุ่มอาสาสมัครวัยรุ่นที่มักจะยิ้มแย้ม หัวเราะ และบอกว่าอยากช่วยคนยากไร้ ไม่มีใครดูมีพิรุธ ไม่มีใครดูเลวร้าย แต่คำให้การของชายชราผู้นี้ก็ไม่อาจละเลยได้ เขาไม่ใช่คนประเภทที่จะพูดเกินจริง ประสบการณ์ในฐานะอดีตพ่อค้าเนื้อทำให้เรื่องเล่าของเขาฟังดูสมเหตุสมผล และในกรุงเทพที่มีกิจกรรมจิตอาสาเกิดขึ้นแทบทุกวัน แทบทุกวัน ไม่เคยมีรายงานเช่นนี้มาก่อน นายตำรวจคนหนึ่งถามย้ำด้วยความระมัดระวัง ลุงเห็นอะไรผิดปกติ ตอนรับอาหารมาไหม ชายชรากลืนน้ำลาย ราวกับกำลังระลึกถึงรายละเอียดที่เขาอยากจะลืม ที่ก้นถุงแกงเผ็ดเนื้อ ผมเห็นชิ้นส่วนเล็กๆ มันไม่ใช่เนื้อวัว รูปร่างมันเหมือนสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่น สถานีตำรวจเงียบกริบไม่มีใครกล้าด่วนสรุปแต่ทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียดเดียวกันมีความเป็นไปได้ว่ารายงานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องร้องเรียนอาหารบูดแต่มันอาจเป็นประตูสู่คดีอาชญากรรมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพตำรวจตัดสินใจลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครัวกลางของชุมชนที่ใช้เตรียมอาหารโรงทานดังกล่าวระหว่างทางตำรวจนายหนึ่งกระซิบกับคู่หูถ้าเป็นแค่เนื้อเกรดต่ำเราก็จบงานเร็วแต่ถ้ามีอะไรแปลกๆจริงเรื่องนี้ใหญ่แน่และเมื่อพวกเขามาถึงบริเวณครัวซึ่งเป็นบ้านกึ่งไม้กึ่งปูนริมคลองสิ่งแรกที่ต้อนรับพวกเขาคือกลิ่นอาหารที่ฉุนรุนแรงเกินปกติแหลมคมยิ่งกว่ากลิ่นเนื้อสัตว์ใดๆที่พวกเขาเคยได้กลิ่นเป็นกลิ่นที่ทำให้ขนลุกตั้งชันโดยไม่มีเหตุผลเหล่าอาสาสมัครดูยุ่งวุ่นวายหรือแสงทำเป็นยุ่งกับการกวาดพื้นและจัดเก็บถาดอาหารทุกอย่างดูสะอาดตาสะอาดเกินไปสะอาดเหมือนครัวที่เตรียมไว้เพื่อรอการตรวจสอบไม่ใช่ครัวที่เพิ่งผ่านการทำอาหารหลายร้อยชุดนายตำรวจคนหนึ่งยื่นหน้าเข้าไปใกล้หม้อต้มใบใหญ่ที่ว่างเปล่าเขาหลับตากลั้นหายใจแล้วหันไปมองเพื่อนร่วมงานด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นเนื้อสัตว์ที่เราคุ้นเคยแน่ๆและในใจของตำรวจทุกนายลางสังหรณ์ดำมืดผุดขึ้นพร้อมกันมีบางอย่างกำลังถูกปกปิดบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในอาหารโรงทานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในครัวแห่งนี้ตำรวจรู้สิ่งหนึ่งว่าการสืบสวนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นและความจริงอาจน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าแค่อาหารที่มีกลิ่นแปลกๆเมื่อตำรวจเริ่มสอบถามถึงที่มาของอาหารที่นำมาแจกจ่ายเหล่าอาสาสมัครต่างแสดงใบหน้ายิ้มแย้มเป็นมิตรแบบที่ชาวบ้านคุ้นเคยและไว้ใจว่ากิจกรรมการกุศลของพวกเขาทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์เสมออาสาสมัครหญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้าผู้ประสานงาน ครัวอธิบายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าวัตถุดิบสำหรับทำแกงในวันนี้มาจากผู้ใจบุญ รายหนึ่งที่ประสงค์จะไม่ออกนามเพื่อความบริสุทธิ์ใจในการทำบุญทำให้พวกเขาไม่รู้สึกว่ามีอะไรน่าสงสัย คำอธิบายนั้นฟังดูน่าเชื่อถือเพราะกลุ่มนี้มักปรากฏตัวตามชุมชนต่างๆนำอาหารฟรีมาแจกเด็กเร่ร่อนคนขี่วินมอเตอร์ไซค์และแม่บ้านที่ขัดสนจนภาพลักษณ์ด้านบวกของพวกเขาฝังแน่นในสายตาชาวบ้านหัวหน้าทีมยังเสริมอีกว่าพวกเขาได้รับบริจาคเนื้อสัตว์มาในปริมาณมากอย่างไม่คาดคิดทำให้สามารถทำอาหารได้มากกว่าปกติเพื่อให้ชาวบ้านได้อิ่มท้องกันทั่วถึงตำรวจพยายามเจาะลึกถึงแหล่งที่มาของเนื้อสัตว์เหล่านั้นแต่อาสาสมัครตอบทุกคำถามได้อย่างคล่องแคล่วราวกับซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีโดยบอกว่าวัตถุดิบรับมาจากตลาดสดใกล้เคียงและส่งตรงมาที่ครัวโดยไม่มีขั้นตอนที่น่าสงสัยพวกเขามั่นใจในเรื่องเล่าของตนเองเสียจนตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าหรือรายงานของลุงคนนั้นจะเป็นแค่ความเข้าใจผิดหรือความกลัวที่เกินจริงของคนที่อาจจมูกไวต่อกลิ่นเครื่องเทศแรงๆอาสาสมัครชายคนหนึ่งเสริมขึ้นมาว่าพวกเขากำลังพยายามขยายกิจกรรมจิตอาสาเพื่อให้ความช่วยเหลือกระจายไปได้หลายพื้นที่มากขึ้นครัวจึงดูวุ่นวายกว่าปกติมีของเข้าออกตลอดทั้งวันเขายังย้ำว่ากระบวนการทำอาหารทั้งหมดทำอย่างเปิดเผยมีคนช่วยกันหลายคน จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอะไรปิดบังโดยที่คนอื่นไม่รู้ บรรยากาศการซักถามดูเหมือนการพูดคุยทั่วไป ที่ไม่นำไปสู่ความผิดปกติใดๆแต่ทว่าแม้เรื่องราวจะฟังดูรื่นหูและสอดคล้องกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับสัมผัสได้ถึงความไม่จริงใจในวิธีการตอบคำถามของอาสาสมัครบางคน โดยเฉพาะเมื่อหัวข้อวนกลับมาเรื่องเนื้อสัตว์ พวกเขาดูมีอาการกระสับกระส่ายและชำเลืองมองกันเร็วๆราวกับกลัวว่าจะมีใครหลุดปากพูดอะไรที่ไม่ตรงกันออกมา หลายครั้งที่หัวหน้าครัวพยายามเปลี่ยนเรื่องไปคุยถึงเป้าหมายทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ เล่าว่าพวกเขาอยากกระจายความสุขไปทั่วกรุงเทพ เหมือนต้องการกลบเกลื่อนบางอย่างด้วยการชูภาพลักษณ์ตันอันสูงส่ง ตำรวจนายหนึ่งสังเกตเห็นว่ามือของหัวหน้าครัวสั่นเล็กน้อยขณะจัดฝาหม้อที่ว่างเปล่า และอาสาสมัครบางคนพยายามยืนกัน ถ้าไม่ให้ใครเข้าใกล้บริเวณมุมครัวที่ยังไม่ได้ถูกตรวจสอบ แม้พวกเขาจะอ้างว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตาม สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพียงพอที่จะปลูกความสงสัยลงในใจเจ้าหน้าที่ เพราะประสบการณ์สอนพวกเขาว่า เรื่องเล่าที่สมบูรณ์แบบเกินไปมักเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการปกปิด เพื่อยืนยันข้อมูล ตำรวจจึงขอให้อาสาสมัครพาไปดูที่เก็บวัตถุดิบและเส้นทางการขนส่งที่อ้างว่าใช้ขนเนื้อจากผู้บริจาค แต่อาสาสมัครพยายามบ่ายเบี่ยง โดยอ้างว่าห้องเก็บของกำลังรกมากจากการทำอาหาร การถ่วงเวลานี้ยิ่งทำให้ตำรวจสงสัย เพราะทุกข้ออ้างมักถูกห่อหุ้มด้วยวาจาสุภาพแบบไทยๆ แต่ไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจน ถึงกระนั้น ตำรวจยังคงรักษามารยาทและไม่แสดงความสงสัยจนเกินงาม เพราะเข้าใจว่าแรงกดดันอาจทำให้ผู้บริสุทธิ์ประมาทได้ จึงเลือกจบการตรวจสอบเบื้องต้นด้วยท่าทีเป็นกลาง พร้อมจดบันทึกทุกรายละเอียดที่เห็นว่าผิดปกติ ขณะเดินออกจากบริเวณครัว นายตำรวจคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนว่า เรื่องที่แต่งมาเนียนขนาดนี้ มักจะเป็นแค่เปลือกนอกของอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น ไม่มีกลุ่มไหนทำงานหนักขนาดนี้ โดยไม่ทิ้งร่องรอยความยุ่งเหยิงไว้เลย ครัวที่สะอาดกริบขนาดนี้มันผิดปกติ ภายนอกครัว กลิ่นเศษอาหารยังคงลอยจางๆในอากาศ และเจ้าหน้าที่ที่จมูกไวต่อกลิ่นนั้น ก็กลับมารู้สึกอึดอัดแปลกๆ แบบเดียวกับตอนที่ดมหมอเปล่าครั้งแรก ด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ตำรวจตระหนักว่าแม้เรื่องเล่าของอาสาสมัครจะฟังดูสมเหตุสมผล แต่นี่คือเปลือกนอกที่ต้องค่อยๆกระเทาะออก เพราะความสมบูรณ์แบบมักเป็นหน้ากากที่ใช้ซ่อนความอำมหิต ก่อนกลับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหันกลับไปมองครัวที่ตอนนี้ดูเงียบสงบ สัมผัสได้ถึงลางสังหรณ์ว่าคำตอบที่แท้จริงจะไม่ได้มาจากการพูดคุย แต่จะมาจากสิ่งที่พวกเขาพยายามซ่อนไม่ให้เห็น เขาบอกกับทีมงานอย่างหนักแน่นว่าการสืบสวนต้องไม่จบแค่นี้ เพราะยังมีจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ยังขาดหายไป นั่นคือแหล่งที่มาของเนื้อสัตว์ที่อ้างว่ามาจากผู้ใจบุญนิรนาม หลังจากออกจากครัวชุมชนที่ดูเรียบร้อยเกินไปสำหรับกิจกรรมทำอาหารเลี้ยงคนหมู่มาก เจ้าหน้าที่เริ่มรู้สึกว่าคำพูดของอาสาสมัครนั้นไม่มีน้ำหนัก โดยเฉพาะเมื่อกลิ่นฉุนที่ติดจมูกยังคงติดตามพวกเขามาเหมือนคำเตือนเงียบๆจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ ขณะเดินผ่านตรอกแคบๆที่เป็นทางเข้าออกหลัก ชาวบ้านบางคนหยุดพวกเขาด้วยสีหน้ากังวล เหมือนอยากจะพูดอะไรแต่กลัวจะไปกระทบกระทั่งกับกลุ่มอาสาสมัครที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดี ป้าวัยกลางคนคนหนึ่งเรียกตำรวจเบาๆ แล้วบอกว่า มีคนกินแกงโรงทาน เมื่อเช้าแล้วบ่นว่าเวียนหัวแล้วก็คลื่นไส้ค่ะคุณตำรวจ ถึงจะไม่หนักหนาเหมือนอาหารเป็นพิษรุนแรง แต่มันก็แปลกที่หลายคนเป็นพร้อมกัน ตำรวจจดรับแจ้งไว้อย่างระมัดระวัง เพราะอาการเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นพร้อมกันในวันเดียวกับที่ได้รับแจ้งเรื่องกลิ่นอาหาร เมื่อเดินต่อไปยังป้อมยามใกล้ตลาดสด นายตำรวจคนหนึ่งหยุดชะงักเพราะได้กลิ่นจากกองขยะที่มีห่ออาหารทิ้งไว้ กลิ่นนั้นไม่ได้เหมือนเนื้อสัตว์ทั่วไปที่ใช้ทำบุญ แต่มันมีกลิ่นคาวคล้ายสนิมเหล็กจางๆ ที่ทำให้ขนลุก ชาวบ้านบางคนเดินเข้ามาหาตำรวจและเล่าว่า ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา มีเสียงกิจกรรมน่าสงสัยดังออกมาจากครัวชุมชน ในตอนดึกๆ ทั้งเสียงลากกระสอบหนักๆ และเสียงของแข็งกระทบกัน ชาวบ้านไม่กล้าแจ้งความก่อนหน้านี้ เพราะเห็นว่าเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือคนจนไม่น่าจะมีเจตนาร้าย โดยปราศจากหลักฐานที่ชัดเจน ตำรวจกลับมาทบทวนบันทึกของพวกเขาเกี่ยวกับท่าทีของอาสาสมัคร นึกย้อนไปถึงตอนที่คนเหล่านั้นพยายามเบี่ยงประเด็นไปเรื่องบุญกุศล และความเสียสละ ยิ่งคิดก็ยิ่งชัดเจนว่า เรื่องราวที่ราบรื่นเกินไปคือความพยายามสร้าง ข้ออ้างทางจิตวิทยา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อกลับถึงสถานีตำรวจเพื่อทำรายงาน ร้อยเวรสังเกตว่าไม่มีอาสาสมัครคนไหน ตอบได้ชัดเจนเลย ว่าผู้บริจาคคือใคร ขนส่งมาอย่างไร และทำไมเนื้อสัตว์จำนวนมหาศาลถึงมาถึงอย่างปุบปับ สิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำข้อสงสัยที่ว่าเรื่องผู้บริจาคเป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อปกปิดเส้นทางลำเลียงที่ผิดปกติ ในขณะเดียวกัน มีพลเมืองดีอีกคนเข้ามาแจ้งข้อมูลด้วยความหวาดระแวงว่า เห็นอาสาสมัครคนหนึ่งดูกระวนกระวาย ตอนถูกถามเรื่องกระสอบใบใหญ่ที่ขนเข้าไปในครัวเมื่อคืนก่อนวันงาน แถมยังมีคนเห็นของเหลวสีคล้ำหยดออกมาจากก้นกระสอบนั้น พลเมืองดีคนนี้ดูกลัวว่าจะถูกหาว่าใส่ร้ายคนทำบุญ แต่สายตาบอกชัดว่าเขาเห็นสิ่งที่รบกวนจิตใจจนต้องมาบอกทางการ ตำรวจที่ได้รับฟังข้อมูลทั้งหมดเริ่มมั่นใจว่ามีรูปแบบที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้ คำให้การของชาวบ้าน กลิ่นอาหาร และเรื่องเล่าของอาสาสมัคร มันขัดแย้งกันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ถูกยัดเยียดให้ต่อกัน พนักงานสอบสวนสรุปว่าความผิดปกติเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นชุดของสัญญาณที่ชี้ว่าครัวแห่งนั้นกำลังซ่อนสิ่งที่ดำมืดกว่าที่ตามองเห็น ในการประชุมด่วนภายใน ตำรวจตัดสินใจว่าการสืบสวนจะจบแค่การสอบถามไม่ได้ เพราะมีความเสี่ยงสูงว่าวัตถุดิบที่นำมาแจกจ่ายนั้น ไม่เพียงแค่มาจากแหล่งที่ไม่ชัดเจน แต่อาจมีส่วนผสมที่มนุษย์ไม่ควรบริโภค นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งการด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดว่า ขั้นตอนต่อไปต้องทำอย่างรัดกุม และหลับตาคน เพื่อไม่ให้ผู้ต้องสงสัยไหวตัวและทำลายหลักฐาน เมื่อความมืดเริ่มปกคลุมกรุงเทพและแสงไฟถนนเริ่มส่องสว่าง ทีมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกลับลงพื้นที่ เพื่อเฝ้าสังเกตการรอบๆ ครัวชุมชนจากระยะไกล พยายามจับสังเกตสิ่งที่อาจหลุดรอดสายตาไปในช่วงกลางวัน เสียงแว่วเบาๆจากหลังกำแพงครัวทำให้พวกเขาชะงัก มันเหมือนเสียงโลหะเสียดสีกับพื้นแข็ง เป็นเสียงที่ไม่สอดคล้องกับการทำอาหารปกติ ด้วยความระแวดระวังที่เพิ่มขึ้น ตำรวจตระหนักแล้วว่ารายงานของชายชราเมื่อตอนบ่าย เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้น และยิ่งเปิดเผยข้อมูลได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนว่ามีการพยายามปกปิดบางอย่างไว้อย่างมิดชิด พวกเขารู้ว่าก้าวต่อไปต้องแม่นยำ เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามทำลายหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขความจริงอันน่าสยดสยอง เบื้องหลังแกงหมอใหญ่นั้น ท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนในซอยเปลี่ยว การตัดสินใจจึงเกิดขึ้น การสืบสวนจะไม่ใช่การตั้งรับอีกต่อไป แต่ต้องรุกคืบด้วยการเฝ้าระวังแบบแฝงตัว เพื่อเจาะทะลุสิ่งที่ครัวชุมชนพยายามซ่อนไว้ เพราะความสงสัยได้แปรเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่นแล้วว่า มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นภายใต้หน้ากากแห่งความดีนั้น เมื่อดึกสงัดและรายงานจากสายข่าวยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตำรวจตัดสินใจเข้าตรวจสอบครัวชุมชนอีกครั้งในช่วงสายของวันถัดมา โดยอ้างเหตุผลเรื่องการตรวจสุขอนามัยซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทำได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นพิเศษ เพื่อไม่ให้อาสาสมัครปฏิเสธได้ เมื่อไปถึงครัว เจ้าหน้าที่รู้สึกทันทีถึงความผิดปกติ ห้องทั้งห้องสะอาดเอี่ยมจนถึงซอกลึกที่สุด ราวกับเพิ่งผ่านการทำความสะอาดครั้งใหญ่ด้วยวิธีที่ไม่ปกติสำหรับครัวที่ทำอาหารแจกคนเป็นร้อย พื้นที่เคยมันเลื่อมจากการทำแกงกลับเงาวับ เขียงและโต๊ะเตรียมอาหารดูสะอาดเหมือนใหม่ ไม่มีแม้แต่คราบเปื้อนเล็กน้อย ที่ปกติจะล้างออกยาก หัวหน้าครัวต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มที่ดูฝืนธรรมชาติ เหมือนคนที่พยายามซ่อนความวิตกกังวลไว้ใต้ความอัธยาศัยดี เชิญให้เจ้าหน้าที่ตรวจได้ตามสบาย แต่ทุกอากัปกิริยาของเธอดูเหมือนคอยระวัง ไม่ให้ตำรวจเดินลุกล้ำเข้าไปในจุดที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะโซนหลังครัวที่มีผ้าใบพลาสติกผืนใหญ่กั้นไว้ โดยอ้างว่าเป็นที่เก็บของชั่วคราว นายตำรวจคนหนึ่งพยายามสังเกตจุดนั้นจากระยะไกล และพบว่าผ้าใบนั้นไม่ได้แค่กันฝุ่น แต่มันถูกขึงไว้เพื่อบังสายตาไม่ให้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลัง สัญชาตญาณนักสืบบอกเขาว่านั่นคือจุดที่ต้องตรวจเป็นจุดแรก ไม่ใช่จุดสุดท้ายตามที่หัวหน้าครัวพยายามชักจูง ขณะที่การตรวจสอบดำเนินไป เจ้าหน้าที่พบว่าอุปกรณ์ทำครัวอย่างมีดปังตอ เขียงไม้ขนาดใหญ่ และหมอแขกใบยักษ์ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเกินเหตุในชั้นวาง ทั้งที่ปกติหลังงานใหญ่ควรจะมีความวุ่นวายหลงเหลืออยู่บ้าง ความเป็นระเบียบที่ผิดธรรมชาตินี้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าครัวนี้ถูกจัดฉากไว้ให้ดู ไม่ได้ถูกใช้งานจริง จึงเกิดคำถามว่าอาสาสมัครทำความสะอาดครัววันละกี่รอบ หรือพวกเขากำลังพยายามลบร่องรอยบางอย่าง เมื่อตำรวจถามถึงหมอใบใหญ่ที่ใช้แกง อาสาสมัครชายที่ดูเลิ่กลั่กรีบตอบว่าล้างเก็บแล้ว และเพิ่งต้มน้ำเปล่าไป คำตอบนั้นฟังดูไม่สมเหตุสมผล ไม่มีใครต้มน้ำเปล่าเล่นๆในหม้อใหญ่ขนาดนั้น เจ้าหน้าที่จึงรู้ทันทีว่านี่คือเกราะกำบังเพื่อเลี่ยงการตรวจสอบ ระหว่างการตรวจค้น อาสาสมัครต่างชำเลือง มองกันทุกครั้งที่ตำรวจขาวโต๊ะหรือขยับของ เหมือนกลัวว่าเสียงนั้นจะไปกระตุ้นให้ความลับบางอย่างหลุดออกมา อาการจัดเสื้อผ้าจัดผ้ากันเปื้อน หรือเสยผมบ่อยๆ แสดงถึงความกระวนกระวายที่ปิดไม่มิด ยิ่งตอกย้ำความมั่นใจของตำรวจว่าครัวนี้ไม่ใช่แค่ที่ทำอาหารแจก แต่เป็นสถานที่เก็บความลับที่ถูกเฝ้าระวังอย่างดี ในขณะเดียวกัน นายตำรวจที่ช่างสังเกตคนหนึ่งเห็นว่าท่อระบายน้ำที่มุมห้องดูเปียกชื้นกว่าจุดอื่น ทั้งที่ไม่มีการทำอาหารในวันนี้ เขาจดบันทึกไว้ว่าจุดนี้อาจถูกใช้ชะล้างบางอย่างที่ไม่ต้องการให้แห้งกรัง เมื่อเขาก้มลงไปดมใกล้ๆ ก็ได้กลิ่นจางๆ คล้ายกับกลิ่นที่เจอในหม้อเปล่า เมื่อวานการค้นพบเล็กๆนี้บวกกับความสะอาดที่ผิดปกติทำให้ตำรวจสรุปได้ว่าอาสาสมัครไม่ได้แค่ซ่อนของ แต่ได้เตรียมการรับมือการตรวจสอบไว้อย่างรวดเร็วเกินกว่าจะเป็นกิจวัตร แสดงว่าพวกเขาน่าจะรู้ตัวว่าตำรวจจะกลับมา จึงพยายามทำลายหลักฐานทุกอย่าง ที่อาจโยงไปถึงเรื่องร้ายแรง ก่อนออกจากครัว นายตำรวจหันกลับไปมองผ้าใบที่ยังปิดสนิท รู้สึกสังรนใจว่าคำตอบซ่อนอยู่หลังผ้านั้น เขาพยักหน้าให้ทีมงานเป็นสัญญาณว่าก้าวต่อไปจะทำแบบเปิดเผยไม่ได้อีกแล้ว เพราะอาสาสมัครจะให้เห็นเฉพาะสิ่งที่อยากให้เห็น ด้วยข้อสรุปที่ชัดเจนขึ้น ตำรวจรู้ว่าต้องเปลี่ยนวิธี เพราะการตรวจสอบปกติเจาะทะลุคำโกหกที่ฉาบด้วยความสะอาดจอมปลอมนี้ไม่ได้ พวกเขาออกจากพื้นที่ด้วยท่าทีสงบ แต่มั่นใจเต็มเปี่ยมว่าภายใต้ครัวที่ดูสะอาดตานั้น มีบางสิ่งที่ถูกล้าง ออกไปอย่างรวดเร็วและสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเป็นเรื่องปกติ หลังจากกลับมาประเมินสถานการณ์ที่สถานีตำรวจ ทุกคนเห็นตรงกันว่าวิธีการเปิดเผยใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะอาสาสมัครคอยควบคุมสถานการณ์อยู่ตลอด จึงมีการเสนอแผนการ เฝ้าระวังลับในช่วงกลางคืน ซึ่งเป็นเวลาที่ปลอดคน และอาสาสมัครน่าจะเผยพฤติกรรมจริงออกมา แผนนี้ได้รับการอนุมัติทันที ทีมสืบสวนแบ่งกำลังไปซุ่มดูในจุดที่มองเห็นประตูหลังครัว และโซนผ้าใบได้อย่างชัดเจน โดยซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้และบ้านเรือนใกล้เคียง คืนแรกของการเฝ้าระวัง ทีมงานต้องทนกับยุง และความมืด แต่ความเงียบสงัดทำให้พวกเขาตื่นตัว ครัวที่เคยคึกคัก ตอนนี้ดูเหมือนบ้านร้างที่พยายามทำตัวปกติ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา แสงไฟสลัวสลาก็สว่างขึ้นจากในครัว ทั้งที่ไม่มีเสียงเปิดประตู แสดงว่ามีคนอยู่ข้างในตลอดเวลา ผ่านกล้องส่องทางไกลอินฟราเรด ตำรวจเห็นอาสาสมัครชายคนหนึ่ง เดินแบกกระสอบออกมาด้วยท่าทางระแวดระวัง พยายามไม่ให้เกิดเสียง ท่าทางที่เขาแบกกระสอบบ่งบอกว่ามันหนักกว่าผักหรือเนื้อสัตว์ทั่วไป มันดูหนักอึ้งและถ่วงน้ำหนักผิดปกติ เขาวางกระสอบลงแล้วเปิดผ้าใบออกเล็กน้อย ตำรวจเห็นเงาของวัตถุยาวๆ ที่ถูกห่อด้วยผ้าอยู่ในนั้น รูปทรงของมันไม่เหมือนวัตถุดิบทำอาหารเลยแม้แต่น้อย มันดูเหมือนท่อนอะไรบางอย่าง ภาพเพียงเสี้ยววินาทีนั้น เพียงพอให้หัวหน้าชุดสืบสวนรู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังผ้าใบ คือสิ่งที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ ไม่กี่ชั่วโมงถัดมา อาสาสมัครอีกคนก็ถือถังน้ำเหล็กที่มีของเหลวสีเข้มออกมา เทลงท่อระบายน้ำจุดเดิม พฤติกรรมนี้ไม่มีเหตุผลรองรับสำหรับการทำอาหารปกติในยามวิกาล การเฝ้าระวังยังเผยให้เห็นว่าพวกเขาเปิดไฟเฉพาะจุดที่ทำงานและปล่อยจุดอื่นให้มืดมิด เป็นยุทธวิธีของการซ่อนเร้น เมื่อคืนสิ้นสุดลง ตำรวจถอนกำลังพร้อมข้อสรุปที่ตรงกัน ครัวนี้ถูกรักษาความสะอาดไว้เพื่ออำพรางกิจกรรมยามดึก หลักฐานภาพอาจยังไม่พอจับกลุ่ม แต่ชัดเจนพอที่จะยกระดับการสืบสวน หัวหน้าชุดกระซิบก่อนกลับว่า นี่เพิ่งเริ่มต้น ถ้าจะลากไส้ขบวนการนี้ออกมา เราต้องหาทางเข้าไปข้างในแบบที่พวกเขาดิ้นไม่หลุด คืนต่อมา การเฝ้าระวังเข้มข้นขึ้นด้วยกล้องความละเอียดสูง บรรยากาศคืนนี้วังเวงกว่าเดิม หลังเที่ยงคืน ไฟสลัวดวงเดิมติดขึ้นอีกครั้ง กล้องจับภาพชายคนเดิมแบกกระสอบด้วยท่าทีที่ดูแบกรับภาระทั้งทางกายและทางใจ กระสอบนั้นตุงเป็นตะปุ่มตะป่ำ ไม่เรียบเนียนเหมือนใส่ข้าวสาร เมื่อเขาวางกระสอบลง กล้องจับภาพของเหลวข้นๆ หยดลงพื้นเป็นดวงๆ ของเหลวนั้นดูข้นเกินกว่าจะเป็นน้ำ แต่ไม่ใสเหมือนน้ำมัน มันหยดลงมาในลักษณะที่ทำให้นายตำรวจที่ดูจอมอนิเตอร์ถึงกับเกรง อาสาสมัครคนนั้นหยุดที่หน้าผ้าใบ หันซ้ายและขวาอย่างหวาดระแวง เมื่อเขาเลิกผ้าใบขึ้น กล้องจับภาพวัตถุสีซีดรูปร่างยาวรีที่ไม่ใช่อุปกรณ์ครัว ตำรวจต่างมองหน้ากัน เพราะเงานั้นดูเหมือนอวัยวะของสิ่งมีชีวิตมากกว่าอาหาร เมื่อเขาดันกระสอบเข้าไปซ่อนและปิดผ้าใบอย่างแน่นหนา สีหน้าของเขาดูโล่งใจแต่ก็แฝงความตื่นกลัว สักพักอาสาสมัครอีกคนก็นำของเหลวสีคล้ำมาเททิ้งที่ท่อระบายน้ำอีกครั้ง สีของมันเข้มเกินกว่าจะเป็นน้ำล้างเนื้อ และข้นเกินกว่าจะเป็นน้ำแกง หลักฐานภาพถ่ายคืนนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่กิจวัตรปกติ แต่เป็นจิ๊กซอว์ของความสยดสยอง ตำรวจรู้แล้วว่าทิศทางการสืบสวนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผ้าใบ และในท่อระบายน้ำนั้นกำลังรอการเปิดเผย และมันใกล้เข้ามาทุกที ด้วยหลักฐานที่เริ่มชัดเจนขึ้น แต่ยังไม่เพียงพอต่อการออกหมายจับในข้อหาร้ายแรง ทีมสืบสวนจึงเลือกใช้วิธีทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน พวกเขากระจายกำลังไปเก็บตัวอย่างอาหารที่ชาวบ้านบางส่วน ยังเก็บไว้เพื่อนำมาวิเคราะห์ในห้องแลบ เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าชิ้นเนื้อในแกงบางชิ้นมีลักษณะเส้นใหญ่ที่แปลกประหลาด และมีกระดูกชิ้นเล็กๆ ที่ดูไม่เหมือนกระดูกวัว หรือหมู ขณะรอผลแลบ ตำรวจยังคงเฝ้าระวัง และสังเกตเห็นว่าอาสาสมัครเริ่มระวังตัวมากขึ้น ราวกับรู้ว่าถูกจับตามอง ทีมงานตัดสินใจวางแผน บุกเข้าตรวจค้นอีกครั้ง โดยใช้ข้ออ้างเรื่องการตรวจสอบมาตรฐานอาหารและใบอนุญาต แบบฉับพลันร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อให้สามารถเข้าถึงทุกซอกทุกมุมได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อผลวิเคราะห์เบื้องต้นจากแลบระบุว่าเนื้อเยื่อในอาหารมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ ทีมปฏิบัติการจึงไม่รอช้า บุกเข้าไปในครัวทันทีในเช้าวันถัดมา เหล่าอาสาสมัครตกใจหน้าซีด เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่เต็มเครื่องแบบ หัวหน้าครัวพยายามขวางไม่ให้ตรวจโซนผ้าใบ โดยอ้างว่าเป็นของเก่ารกๆ แต่ตำรวจไม่ฟังและสั่งให้เปิดออก เมื่อแสงไฟส่องเข้าไป สิ่งที่พบคือผ้าเก่าๆ คลุมวัตถุบางอย่าง กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทันทีที่เปิดผา เมื่อเลิกผ้าออก พวกเขาพบชิ้นส่วนกระดูกสีซีดกองอยู่ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานระบุทันทีด้วยสายตาว่า นี่มันโครงสร้างกระดูกมนุษย์ โดยเฉพาะชิ้นส่วนแถวข้อเท้า นอกจากนี้ยังพบถังใส่น้ำเหลว สีคล้ำที่มีเศษเนื้อเยื่อลอยอยู่ และเมื่อตรวจก้นหม้อต้มใบยักษ์ ก็พบเศษกระดูกเล็กๆ ที่ถูกต้มจนเปื่อยยุ่ยติดอยู่ การค้นพบนี้เปลี่ยนห้องครัวโรงทานให้กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมทันที อาสาสมัครบางคนเริ่มร้องไห้ บางคนพยายามปฏิเสธ แต่หลักฐานอย่างเศษผ้าที่เหมือนชุดผู้ป่วยหรือคนไร้บ้าน ที่พบในกองขยะหลังครัว ก็มัดตัวพวกเขาแน่นหนาขึ้น ตำรวจสั่งปิดพื้นที่และยกระดับเป็นคดีฆาตกรรม และซ่อนเร้นอำพรางศพ ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันชัดเจนว่าชิ้นส่วนทั้งหมดเป็นของมนุษย์ และน่าจะเป็นบุคคลเดียวกัน ร่องรอยบนกระดูกบ่งชี้ว่าถูกของแข็งกระแทกก่อนถูกหั่น ตำรวจจึงเริ่มการสอบสวนอาสาสมัครทีละคน จนกระทั่งมีคนหนึ่งสารภาพว่าทำตามคำสั่งของคนจัดการเสบียง ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในกลุ่ม ชายคนนี้มักทำงานตอนกลางคืนและเป็นคนนำเนื้อมาส่ง การสืบสวนขยายผลไปสู่โกดังเก่าท้ายซอยที่ชายคนนั้นใช้ ที่นั่นตำรวจพบเขียงขนาดใหญ่และคราบเลือดที่พยายามล้างออก ข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงคนไร้บ้านที่หายตัวไปในละแวกนั้น ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายล่อลวงเหยื่อมาสังหารที่โกดัง หั่นศพ และทยอยขนไปทำลายหลักฐานด้วยการต้มในหม้อแกงโรงทาน เพื่ออำพรางกลิ่น และทำลายศพไปในตัว โดยมีอาสาสมัครคนอื่นๆ อาจรู้เห็นเป็นใจ หรือถูกข่มขู่ให้ร่วมมือ ในที่สุดตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐานจนครบถ้วน และจับกุมตัวการหลักได้ การจำลองแผนประทุษกรรมทำให้เห็นถึงความเลือดเย็นของการกระทำที่ใช้ ความดี บังหน้า ความชั่ว คดีนี้เข้าสู่กระบวนการศาล ท่ามกลางความตกตะลึงของชาวกรุงเทพ ศาลตัดสินลงโทษผู้กระทำผิดอย่างสาสม และคดีนี้กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสังคมไทยว่า บางครั้งปีศาจก็มาในคราบของนักบุญ และความสรัตถาก็ควรมาคู่กับปัญญาในการไตร่ตรองเสมอ เรื่องราวนี้จบลงด้วยความยุติธรรมที่คืนให้กับเหยื่อ แม้จะแลกมาด้วยความจริงที่สะเทือนขวัญที่สุดก็ตาม